สวัสดีค่ะ แสนดาวประดับฟ้าคลิปนี้เสนอเป็นถักเสื้อกั๊กเด็กเล็กอีกแล้ว สลับลายนิดหน่อยนะคะ แต่ก็สวยงาม ขนาดตัวเสื้อก็ไหล่กว้าง 10 นิ้ว รอบอก 22 นิ้วยาว 13 นิ้ว ขนาดห่วงก็ 11 ห่วงเท่ากับ 2 นิ้ว เพื่อที่เราจะได้วัดความยาวของเสื้อได้ตามต้องการ ใช้ไหมไมโกะ 4 พลาย 2 ม้วน นิดวงกลม เบอร์ 11 40 เซนติเมตร กรรไกรเข็มอุปกรณ์ที่ต้องใช้ แพทเทิร์นชิ้นหน้านะคะ ก็มีดังนี้ จะได้รู้ว่าตรงไหนต้องทำอะไร แพทเทิร์นชิ้นหลังก็มีดังนี้นะคะ สำหรับขั้นตอนการถักเสื้อทั้งหมดก็จะมี 11 ขั้นตอน เสร็จเป็นตัวเสื้อเรียบร้อย ดูเป็น guideline ในการถักว่าแถวไหนต้องทำอะไร เริ่มต้นที่ 136 ห่วง เริ่มมัดห่วง แล้วก็ใช้ไม้คู่ทำห่วงนะคะ จะได้ขนาดของห่วงพอดี ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็เสมอกันตลอด แนวห่วงก็จะได้เท่าๆกัน ไม่ต้องนับนะคะ อันนี้ก็จะพอหมดไม้เราก็จะต้องดึงออกมาแล้วก็จับไม้ใหม่ เพื่อที่จะต่อห่วง ห่วงนี่ยังไม่ต้องนับนะคะในตอนแรก เพราะเดี๋ยวเราก็จะลืม และเราก็จะเบื่อด้วย ถักให้ได้ประมาณหนึ่งแล้วค่อยนับว่าได้ห่วงครบตามที่เราต้องการหรือยัง อาจจะเพิ่มก็ไม่กี่ห่วงหรือว่าจะลดก็ไม่กี่ห่วง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เริ่มต้น 136 ห่วง ชายเสื้อเราจะถัก 12 แถวใช้นิด2เพอ2ตอนเริ่มต้นห่วง เริ่มต้นที่จะถักเนี่ยนะคะ เราจะต้องเชื่อมต่อ ให้ชิ้นงานเนี่ยเป็นวงกลม เราใช้ไหมคู่เลยนะคะ ที่มันเป็นหางเนี่ย เริ่มต้นถักดึงให้แน่นนิดหน่อย ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าดึงไม่แน่นแล้วมันจะเกิดเป็นห่วงห่างๆย้วยไม่สวยค่ะ แต่พอถักไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องใส่มาร์กไว้นิดหน่อย เพื่อให้รู้ว่าเรา เริ่มต้นที่ห่วงไหนจะได้ไม่งง ในการทำ รอบแต่ละรอบของการถัก เนี่ยเราก็ ทำมาร์กไว้ว่าเรา ห่วงเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ เวลาครบรอบห่วง หรือ ครบรอบการถักเราจะได้ไม่งง ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะเปลี่ยนสีไหมพรมบ้าง การเปลี่ยนสีไหมพรมนี่เราจะ ดูที่2ห่วงสุดท้ายก่อนครบรอบเราจะใช้ไหม ที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยถักคู่ไปกับไหมสีเดิมเลย แต่ถักตามลายนะคะ ไม่ ถักตามลายของเขาที่ปรากฏให้เราเห็น แต่พอเริ่มต้นรอบใหม่เนี่ยเราก็ใช้ไหมพรมสีใหม่เลย เนี่ย เริ่มด้วยสีใหม่เลย เราก็จะได้จากจุดเริ่มต้นเป็นสีใหม่ การสลับสีนี่ทำตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามคลิป เราต้องการยังไงเราก็สลับเอา เปลี่ยนเอา ลายถักก็จะ1ชุดลายก็จะมี8ห่วงใช้2แถว อันนี้เป็นวิธีการถักลายด้านถูก ด้านถูกเพราะว่าเราถักเป็นวงกลมเราจะดูลายเฉพาะด้านหน้า เนี่ยค่ะลายเรามี2สีใช่ไหมคะ เราก็จะ สีดำเนี่ยเราจะถัก3ชุดลาย ส่วนสีเขียวโศกเนี่ย เราจะถัก7ชุดลาย อันนี้เราก็จะเริ่มต้นที่ แถวที่1เนี่ยเราก็จะ ปลดห่วงมาพักไว้ด้านหลัง แล้วก็ถักนิด มันก็จะบิดไปทางขวา เอาห่วงที่เราพักไว้ ถักนิดเหมือนกัน แล้วก็คู่ที่2นี้เราก็จะ ปลดห่วงมาพักไว้แต่ เอาไว้ด้านหน้า แล้วเราก็ถักด้านห่วงต่อไปก็เป็นถักนิด มันก็จะออกมาเป็นบิดซ้าย ให้จำง่ายๆ ดังนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเว้น4ห่วง แล้วคือ ก็จะนับเป็น1ชุดลายแหละ 1ชุดลายจะใช้ทั้งหมด8ห่วง ช่วงเว้นเราก็ถัก ธรรมดา ก็จะได้ประมาณนี้ พอแถว2นี่เราก็ถักนิด8เพราะว่าเราถักดูลายจากด้านหน้าด้านเดียว เพราะว่าเป็นการถักด้วยนิดวงกลม เนี่ยเราก็จะถักนิด8คือนิดตลอด ไม่มีลวดลายอะไรเลยแถวที่2นี่คือ1ชุดลายนะคะ ใช้2แถว ส่วนเราจะทำกี่ชุดลายก็แล้วแต่เรา เราก็ถักซ้ำเอา จะสลับสีสลับ ไปสลับมานี้ได้ตามชอบเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามคลิป ก็มีวิธีถักลายได้ถูกได้ผิดเมื่อเวลาเราแยกชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วเราจะต้อง ตัวเสื้อนี่เราใช้ทั้งหมด ถึงถักถึงแถวที่69แล้วก็แยกชิ้นหน้าชิ้นหลัง ชิ้นหน้า70ห่วง ชิ้นหลัง66ห่วง อันนี้พอถักเสร็จแล้วก็จะได้ชิ้นหน้าชิ้นหลังดังนี้ ที่เราก็มาเก็บห่วงขอบ ขอบคอนี่เราจะใช้90ห่วง แล้วขอบแขนเราก็จะใช้55ห่วง เก็บห่วงเราก็ทำห่วงเริ่มต้นเกี่ยวขึ้นมา แล้วเราค่อยๆเกี่ยวทีละห่วง ดูจากห่วงที่อยู่ ขอบใน สำหรับขอบนี้เราก็ใช้นิ้ววงกลมถักเหมือนกัน ถักขอบนี่มันก็จะไม่มีรอยต่อเลย ก็จะสวยงามถ้าเราใช้ไม้นิ้ววงกลมในการถักขอบ ทั้งขอบคอขอบแขน นับให้ครบนะคะสำหรับขอบเนี่ย เพราะเราจำเป็นจะต้องได้วงแขนที่ค่อนข้าง กว้างตามที่เราต้องการ ขอบแขนนี้ใช้55ห่วง เราก็จะได้ประมาณ วงแขนนี้10นิ้ว กลีบห่วงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เวลาปลดห่วงเนี่ยขอบเนี่ยเราจะถักเป็นนี่1เพอ1เนี่ย6แถว แล้วเราก็เริ่มปลดห่วง ปลดห่วงนี่เราก็จะปลดตามลายที่ปรากฏให้เห็นนะคะ ถ้าเป็น แถวนิดหรือห่วงนิดเนี่ยเราก็จะปลดด้วยห่วงนิด แล้วก็ถ้าเป็นแถวเพอเราก็จะปลดด้วยห่วงเพอ อันนี้เป็นแถวนิดเราก็ใช้ เกี่ยวห่วงนิดในการปลด นี่เป็นเพอเราก็จะปลดด้วยห่วงเพอ การใช้เข็มโครเชต์นี่ก็เหมือนแทนเข็มนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเราจะดึงง่ายหน่อยเพราะว่า หัวของเข็มโครเชต์นี่มันจะทำให้เกี่ยวสะดวก นี่นะเราก็ปลดไปนี่เลย ตามลายที่ปรากฏห่วงเพอ ห่วงนิด ห่วงเพอ ห่วงนิด พอห่วงสุดท้ายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาเกี่ยวกับห่วงแรก เพื่อที่จะทำให้ แนวของขอบ เป็นเส้นตรง อย่างนั้นมันก็จะดูแหว่งแหว่ง ปลดห่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็มัดไว้ก่อน ก่อนที่เราจะตัด ตรวจสอบความเรียบร้อย ในการถักนี้นะคะ ขอบคอก็จะได้อย่างดังนี้ สวยงาม ขอบแขนเราก็จะได้ประมาณนี้ สองข้าง สลับลาย สลับสีนิดหน่อยก็ทำให้ดูเก๋ไก๋ไม่เบา นี่นะคะ ขอบคอขอบแขนก็จะเป็นดังนี้ เสร็จเป็นตัวเสื้อแล้วนะคะ สวยงาม ถักเสื้อกั๊กเด็กเล็กนันทา กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ